สวัสดีนานาเพื่อนรักนักตกปลาทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง สิบ เหยื่อปลอมยอดนิยมสำหรับตกปลาช่อนกันนะครับ หนึ่ง กบยาง จุดเด่นนะครับ ทนทานเคลื่อนที่ได้สมจริง เหมาะกับพื้นที่ที่มีวัชพืช เช่นผักตบชวา วิธีใช้นะครับ ตีเหยื่อเข้าไปในแหล่งน้ำแล้วลากช้าๆ หยุดบ้าง เพื่อเลียนแบบการเคลื่อนที่ของกบ สอง กบกระโดดจุดเด่นนะครับ มีการกระโดดเหมือนกบจริง ใช้ในน้ำตื้นหรือริมตลิ่ง วิธีใช้นะครับ ลากสลับหยุดหรือกระตุกเบาๆ เพื่อสร้างแรงดึงดูด สาม popper จุดเด่นนะครับ เสียงกระจายน้ำดัง ดึงดูดความสนใจของปลาช่อนในน้ำได้ดี วิธีใช้นะครับ ก็ตีเหยื่อให้กระทบกับผิวน้ำ แล้วลากเป็นจังหวะ สี่ เหยื่อใบพัดจุดเด่นนะครับ มีใบพัดหมุนสร้างแรงสั่นสะเทือน ใช้ดึงดูดปลาได้ดี วิธีใช้นะครับ ก็ลากต่อเนื่องด้วยความเร็วปานกลาง ห้า เหยื่อมินนาว จุดเด่นนะครับ รูปทรงเหมือนปลาจริง เหมาะสำหรับตกปลาช่อนในน้ำเปิด จุดเด่นนะครับ รูปทรงเหมือนปลาจริง เหมาะสำหรับปลาช่อนในหมายเปิดนะครับ วิธีใช้ลากด้วยความเร็วปานกลาง พร้อมกระตุกเบาๆ หก เหยื่อ stickbait จุดเด่นนะครับ รูปทรงเรียว คล้ายปลาขนาดเล็ก เหมาะสำหรับปลาช่อนที่ไล่ล่าเหยื่อ วิธีใช้นะครับ กระตุกและหยุดสลับกัน เจ็ด เหยื่อหนอนยาง จุดเด่นนะครับ วัสดุยืดหยุ่น เคลื่อนไหวได้สมจริง ใช้ในน้ำลึกหรือแหล่งน้ำที่รก วิธีใช้ตกแบบจมและลากช้าๆบนพื้น แปด เหยื่อ spinnerbait จุดเด่นนะครับ มีใบหมุนสะท้อนแสง ดึงดูดปลาที่อยู่ในแหล่งน้ำมืดหรือขุ่น วิธีใช้นะครับ ลากต่อเนื่องในระดับน้ำตื้น เก้า เหยื่อ crankbait จุดเด่นนะครับ ดำลึกเคลื่อนที่ได้เหมือนปลาที่บาดเจ็บ ใช้ในน้ำลึกหรือใกล้พุ่มไม้ใต้น้ำ วิธีใช้นะครับ ลากด้วยความเร็วสม่ำเสมอ สิบ เหยื่อผิวน้ำ จุดเด่นนะครับ ลอยบนผิวน้ำ สร้างแรงดึงดูดปลาที่หิวโหย เหมาะกับช่วงเช้าหรือเย็น วิธีใช้นะครับ ลากเป็นเส้นตรงช้าๆ หรือกระตุกเพื่อสร้างคลื่น ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับ สิบ เหยื่อปลอมยอดนิยมสำหรับตกปลาช่อนนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย หากดูแลชอบใจนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ